สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศชมต้นไม้เขียวขจีสวยงามค่ะ วันนี้พาน้องโชคดีไปฝังไว้ที่วัดค่ะ ไปฝังไว้ที่วัดเนาะ วัดป่าชัยรังสีค่ะ และเดี๋ยวยังไงเรามาดูบรรยากาศแล้วก็ชมความร่มรื่นของที่วัดนี้กันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พามาชมวัดป่าชัยรังสีนะคะ พอดีวันนี้พาน้องโชคดีมามาทำสังฆทานแล้วก็ฝังที่นี่ค่ะ เป็นที่ที่พี่บุญมีเขา เขาฝังอยู่ที่นี่เนาะ ก็เลยได้เข้ามากราบไหว้พระในวัดค่ะ ในวัด เป็นอะไรที่สวยงามมากๆค่ะ ก็เลยนำภาพความสวยงามมาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วย เดี๋ยวเราไปไหว้สารีริกธาตุกันนะคะ ด้านนอกก็อบเอ่อร่มรื่นค่ะ ด้านนอกก็เป็นภาพที่ร่มรื่น เพราะว่า ต้นไม้เยอะมากค่ะ ข้างในก็สวยงาม แม่กิ่งพาทุกท่านมาไหว้สารีริกธาตุนะคะ ขอให้บุญกุศลที่แม่กิ่งได้ได้ทำในวันนี้ขอให้เกื้อหนุนให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงค่ะ น้อมรับบุญไปด้วยกันนะคะ สาธุ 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 เสียงจิ้งหรีดเลไลดังระงมเลยนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่ม ฝนตกต้นไม้เขียวชอุ่ม แล้วก็เสียงจิ้งหรีดเลไลก็ร้องเสียงดังมากเลยค่ะ ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะฝังฝังน้องโชคดีไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เดียวกันกับพี่บุญมีเนาะ พี่บุญมีอยู่ มีบุญมีแล้วก็บองโก้ค่ะ อยู่ที่ตรงนี้ เราก็จะฝังไว้ที่เดียวกันค่ะ พาชมบริเวณวัดทางอีกมุมหนึ่งนะคะ วัดนี้ชื่อวัดชัยรังสีนะคะ อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรสาครเนาะ แต่ว่ามันก็โซนทางกระทุ่มแบนนะคะก็ไม่ถึงกับไกลจากบ้านแม่กิ่งมากจนเกินไปนะคะ
มุมนี้จะเป็นมุมเอ่อ เป็นสระน้ำค่ะ
วิหาร เนี่ยค่ะ ข้างในโน้นจะเป็นที่ จะเป็นที่ที่ตรงที่แม่กิ่งถ่ายตอนรอบแรกนะคะ ข้างในวัด แล้วก็เราก็จะไปทำสังฆทานในนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ และมุมนี้ก็จะเป็น สระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ สระน้ำขนาดใหญ่เหมือนกัน เห็นว่าวัดนี้เป็นวัดที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่น แม่กิ่งก็เลย อยากให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นได้ดูด้วยค่ะ เผื่อท่านใดที่อยู่แถวนี้เนาะ อยากจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ เอ่อ ฟังเสียงจิ้งหรีดเลไล ก็มาที่นี่ได้ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เสียงจิ้งหรีดเลไลเดินไปมุมไหนก็จะร้องตามค่ะ ร้องตาม ต้นไม้ร่มรื่นทุกมุมเลยค่ะ ที่วัดนี้วันธรรมดาจะไม่ค่อยมีคนมาเยอะนะคะ ก็คนจะไม่เยอะมาก ก็ถ้าเป็นวันอาทิตย์จะมีส่วนถ้าส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อพม่าค่ะ จะเห็นมาทีไรจะเห็นคนพม่าจะมากันเยอะ เป็นวันที่เป็นวันหยุดนะคะ และอันนี้เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับกันแล้ว อันนี้ขับรถผ่านก็บรรยากาศก็รอบๆค่ะ บรรยากาศรอบๆ คือทั้งวัดเลยก็คือจะเป็นต้นไม้แบบนี้หมดเลยค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่น แบบนี้หมดเลย บรรยากาศดีมากค่ะ ซะส่วนใหญ่ที่วัดนี้จะสร้างเป็นหินเนาะ สร้างเป็นหินซะส่วนใหญ่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวชมบรรยากาศไปนะคะ ชมบรรยากาศไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูเด็กๆตระกูลทองกันค่ะว่าพอแม่กลับไปถึงบ้านแล้วพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้ววันนี้แม่จะให้พวกเขาฉลองอะไรปลอบใจนะคะ เห็นธรรมชาติเห็นบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงามทำให้เราสบายอกสบายใจนะคะ แม่กิ่งก็เลยได้นำภาพความเอ่อชุ่มฉ่ำเขียวขจีแบบนี้มาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เผื่อท่านใดดูแล้วจะสดชื่น <laughs> ลิ้นพันกันค่ะ จะสดชื่นแจ่มใสนะคะ กับบรรยากาศที่อบอุ่นเขียวขจีแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน แม่กิ่งก็รีบพาชองไปฉีดยาตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็คือเข็มที่สามแล้วค่ะ เขาจะฉีดสองเข็มเนาะแต่ละครั้ง แต่ละครั้งจะมียาฉีดสองเข็ม ก็ไปฉีดวันที่สามครบแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็คือจะหยอดตาเอาค่ะ หยอดตาให้เขาเอา พาชองไปหาหมอเสร็จกลับมาก็มาเนี่ยค่ะ เอาปลาเส้นแล้วก็ขนมขบเคี้ยวให้กับลูกๆกิน เฉลิมฉลองให้กับพวกเขานะคะ ท่ามกลางท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ บรรยากาศฝนตก ตอนนี้บ้านแม่กิ่ง ที่แม่กิ่งกำลัง เอ่อ กำลัง เอ่อ อะไรอะ ทำ ทำเสียงอยู่นี่ก็คือฝนกำลังตกนะคะ ฝน ฝนตกบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำค่ะ ชุ่มฉ่ำ ลูกๆก็ได้กินขนมขบเคี้ยวไปด้วยค่ะ เป็นอะไรที่อร็ดอร่อยมากๆขนมขบเคี้ยวนี่มาจากใครก็มาจากแม่นาแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เมตตามาเนี่ยค่ะ ที่ทุกท่านเมตตาสนับสนุนสมทบทุนกันมา แม่กิ่งก็ไปซื้อมาให้พวกเขากินค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบคุณกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่กินกันอย่างอร็ดอร่อยค่ะ บางคนกินไม่เงยหน้าเงยตาเลยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นช่วงเช้าเนาะ ก่อนที่แม่จะไป ไปวัดแม่ก็เอาตำแยแมว ผงตำแยแมวโรยให้ ก็เกือกกิ้งกันเป็นอะไรที่มีความสุขฟินๆ พอแม่กลับมาวันนี้ก็ให้กินขนมขบเคี้ยวค่ะ ดูดูแต่ละคนแต่ละคน คนหนึ่งจะนอน คนหนึ่งก็แต่งตัวนะคะ ทองหยด ดูเขาดูเขา ขาน้อยๆของเขาเรื่องแต่งตัวนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับทองหยดนะคะ เป็นอะไรที่ มีความสุขมากเขา ส่วนคนอื่นๆก็ยังกินกันอยู่นะคะ ยังไม่ยอมเงยหน้ากัน เนี่ยค่ะ ความสุขของลูกๆตระกูลทองก็ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะสำหรับลูกๆบ้านนี้ อ่ะตุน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 นั่งมองหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีแม่ทองมา แล้วก็เอ่อทองมณี ทองพูนอยู่หน้าบ้านนะคะ แม่เอาขนมกับปลาเส้นมาให้กินบนนี้นะคะ พอได้กินก็ไม่เงยหน้าเหมือนกันค่ะ ลูกสาวสตูลของเรา นางก็ชอบเหมือนกันนะคะสำหรับปลาเส้นแล้วก็ขนมขบเคี้ยว งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมให้นะคะ กลุ่มนี้จะอยู่หน้าบ้านกันค่ะ อยู่หน้าบ้านกัน ขอบคุณทุกท่านที่รักแล้วก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ทองมาขอบคุณค่ะ แม่ทองมานะคะ นอนบนจักรยานชมวิวหน้าบ้านนะคะ มีความสุขฟินๆเขา